ถ้าไม่อยากสร้างบ้านขายแล้วเครียดนะครับ ทำอสังหาแล้วเครียดนะครับ ก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องเงินนะครับ เรื่อง cash flow นะครับ เราต้องคิดให้ดีนะครับคำนวณให้ดีนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าเราจะเอายังไงนะครับ ถ้าเราจะเริ่มทำจริง ๆ เนี่ยเฮ้ยเราจะทำยังไงนะครับ เรามีทุนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะสร้างเองเนี่ยนะครับสมมติเรามัดจำที่แล้วเราจะสร้างเองเนี่ย ถ้าจะสร้างให้เสร็จหนึ่งหลังเนี่ยต้องมีประมาณ1,100,000 หรือ1,200,000ประมาณเนี้ยนะครับ มันถึงจะจบหนึ่งหลัง นะครับ ถ้า ใครมีเงินตัวนี้อยู่อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราทำธุรกิจนะครับ หรือว่ามีเงินเก็บต่างๆ นานาเนี่ย เราก็ต้องคิดให้ดีนะครับ ว่าเงินเนี่ยถ้าเราเอาไปสร้างบ้านเนี่ยนะครับ มันก็จะประมาณเนี้ยประมาณล้านหนึ่งนะครับ แล้วเงินตัวเนี้ยเราต้องเอาไปทำอะไรไหมนะครับ เราโยกจากธุรกิจมานะครับ แล้วเราต้องรีบใช้มันไหม นะ <laughs> ครับ คือไม่อยากให้แบบ หวังว่าแบบไงอะ รอ3 4 5 เดือนแล้ว พอขายบ้านได้ก็หมุนทันอะไรเงี้ย ไม่อยากให้หวังตรงนั้นนะครับ บางทีมันอาจจะเลทไป6-7 เดือน บางทีมันมีเรื่องเลทเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เวลาเราทำเนี่ย ถ้าเราใช้เงินตัวเองเนี่ยก็ต้องใช้เงินเย็นทำจริง ๆ นะครับ เงินเย็นแบบว่าแยกจากธุรกิจออกมาเลยนะครับ ไม่ให้แบบมันในนี่กันนะครับ ของผมเนี่ยตอนแรกเนี่ย เงินทำบ้านเนี่ยที่ครั้งแรกเลยนะครับ เงินธุรกิจก็สามารถมาทำได้นะ แต่ผมก็ไม่เอานะครับ ผมก็กลัว เราเอามาทำบ้านแล้วไม่เป็นอย่างที่คิด ขายไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ แล้วธุรกิจหลักเราก็ จะสะดุดไปด้วยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เอานะครับ ผมก็ใช้ เงินกู้ OD นะครับ มาทำนะ มาทำให้มันจบ มันก็จะไม่เกี่ยวกับธุรกิจเราเลยนะครับ ก็เงินแยกกันนะครับ เหมือนต้องเอาเงินเก็บอะไรจริง ๆ มาทำอะไรเงี้ย ใช้เวลาปีหนึ่งหรือว่าถ้าขายไม่ได้เลย เราจะได้ไม่เครียด อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเรากู้มาทำก็เหมือนกันนะครับ กู้มาทำอะไรมาทำก็ต้องคิดเหมือนกัน ก็คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ ในการสร้างบ้านหนึ่งหลังนะครับ ก็ประมาณล้านหนึ่งนะครับ หนึ่งหลังนะครับ เฉพาะบ้านนะครับ ก็ประมาณล้านต้นๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ไม่อยากให้ใครสะดุดเรื่องเงิน พอสะดุดเรื่องเงินเนี่ยมันจะเริ่มไม่สนุกแหละ มันจะเริ่มเครียดแหละ พอเครียดเนี่ยลูกค้าก็ยังไม่มีมาจอง จะขายได้ไหมเนี่ย อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเราก็อาจจะล้มเลิกไปก่อนกลางคันอะไรเงี้ย มันก็เป็น ปลูกก่อสร้างรกร้างไปอะไรเงี้ย ก็ขาดทุนไป ก็ไม่อยากให้ใครเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องดันให้จบนะครับ ดันให้เสร็จนะครับ จนขายได้ แต่เวลาเนี่ยตอบไม่ได้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับ อย่างเฟส2เนี่ยก็มีอยู่หลังหนึ่งที่ ค่อนข้างเลทล่าช้า ไม่ใช่ว่าไม่มีลูกค้านะ คือลูกค้าเหมือนกับว่าไม่เป็นตามแผน <laughs> นะครับ เหมือนกับว่ากู้แล้ว ติดเรื่องนี้ก็ต้องรออีกเดือนนึง <laughs> ติดเรื่องนี้รออีกเดือนนึงอะไรเงี้ยเราก็เห็นใจลูกค้านะครับ ก็ขี้เกียจไปยกเลิกเขานะครับ ก็หาลูกค้า ขี้เกียจหาลูกค้าใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ <laughs> รอมา 2-3 เดือนแล้ว2 เดือนน่าจะ2 เดือนกว่าแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเนี่ยมันจะมีเรื่องพวกเนี้ยบางทีเราสร้างเสร็จ เร็วก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ยที่ทำให้เราต้องรอ เป็นเดือน2 เดือนอะไรประมาณเนี้ยถ้าเรา หวังแต่เงินตรงเนี้ยร้อนอะร้อนมากอะไรเงี้ยเราจะเครียดมากเลย <laughs> นะครับก็ไม่อยากให้ใครพลาดเรื่องนี้นะครับเรื่องเงินเนี่ยสำคัญสำคัญมากนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ